You okay, hon? You okay? You okay, hon? You okay? Talk. You need to talk. You guys talk. Okay, talk. Oh, so cute. Talk, hon, talk, talk, talk. เพิ่นถามกันกับพี่น้องเป็นหยังหั่นน่ะ น่ะ วิธีเพิ่นบอกกัน You okay, hon? You okay, Ruby? Rena, mommy standing here. You just can't run right in, okay? You guys gonna be okay together? Huh? You okay, Ruby? Didi not home. Your kid not home. You still have friend. บอกเพิ่น เพิ่นยังมีเพื่อนอยู่ค่ะพี่น้อง ลูกไปหมดแล้ว Hi, hon. Want some candy? Want some candy? Yeah. Don't fight each other. Rena, mommy behind you. เฮ้ยเอ้ย <laughs> เกือบเตะ <laughs> อันว่าสิเตะลูกน้อย ว่าสิเตะแม่ Ruby, you can't just do that. ปะเกือบโดนลูกหลงอะค่ะพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะ ถ้าเอาใส่นำกัน ย่านเพิ่นเตะลูกน้อยนี่ค่ะพี่น้อง โอเค You okay now, hon? You not need mommy that close to you. Get it. มาก็ต้องสอนเพิ่นให้เพิ่นเคารพในพื้นที่ของเฮาค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นย่างเข้ามาใกล้ๆ เฮาต้องสอนเพิ่นว่าสิย่างเข้ามายามใดบ่ได้เด้ สิ หมายถึงว่าย่างเข้ามาแบบมีมารยาทนะคะพี่น้อง บ่ได้ย่างเข้ามาแบบมาซนเฮามาเดอะเฮาจั่งซี้นะคะพี่น้อง สอนเพิ่น ถ้าบ่สอนนี่คนอื่นก็สิ เอาไปต่อยากค่ะ <laughs> แม่ใส่ฮอเตอร์ให้ผิดอัน ปิ้น ปิ้นค่ะพี่น้อง ปิ้น เอิ้นปิ้น นี่ล่ะค่ะ ตื่นแต่เช้า โอเค แต่เพิ่นโอเคแล้วก็สิปล่อยเชือกเพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่นำกันจั่งบ่วิตกกังวล ให้เพิ่นคลายความกังวลค่ะพี่น้อง This my space. Yes, just เฮ้ย เสร็จนี่แล้วต้องไปทำความสะอาดคอก เตรียมหญ้าไว้มื้อแลงกับเตรียมน้ำค่ะพี่น้อง ที่เหลือจั่งค่อยเฮ็ดหยัง เฮ็ดอย่างอื่น อันดับแรก ต้องดูแลม้าก่อนค่ะ ก่อนจะไปไส สวัสดีค่ะพี่น้อง มานั่งเฝ้าม้าค่ะ เป็นหยังคือต้องเฝ้า ลูกสองโตค่ะ แม่นั่นลูกสองโต ส่งเข้าสนามฝึก เพิ่นอยู่ผู้เดียวค่ะ เพิ่นเกิดอาการ separate anxiety หมายถึงว่าเวลาเฮาแยกเขาออกจากกลุ่มหรือออกจากฝูง เขาสิมีอาการวิตกกังวลค่ะพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นจูงสองแม่ลูกนะคะ สองแม่ลูกอยู่ฝั่งนี้ จูงให้เพิ่นมาใกล้ๆกัน ให้เพิ่นรู้ว่า เอ้ย เพิ่นยังมีหมู่อยู่ บ่ได้อยู่ผู้เดียว เทรนเพิ่นจัก 2-3 มื้อ เพิ่นก็จะชิน เพิ่นก็จะโอเคแล้วค่ะพี่น้อง ตัวนั้นน่ะ ตัวปัญหาที่สุดเลย รูบี้ ตัวแม่ แม่ใหญ่ ลาว <laughs> บ่ค่อยอันนี้ บ่ค่อยควบคุมเจ้าของบ่ค่อยได้ค่ะพี่น้อง ห่างผู้ใดบ่ค่อยได้ อยู่กับผู้ใดก็ติดผู้นั้นค่ะ <coughs> เลยฝึก เพราะว่าปีหน้าก็ต้องแยก เพราะว่าทางนี้ก็จะมีลูกน้อย ทางนั้นก็จะมีลูกน้อย ต่างคนก็ต่างจะหวงลูกเจ้าของค่ะพี่น้อง ปีหน้า เพิ่นจะคลอดปีหน้า ตอนนี้ท้องทั้งสองตัว ต้องฝึกเพิ่นให้เพิ่นอยู่คนเดียว เพราะว่าเราต้องแยกกัน ย้านอีกตัวหนึ่งหวงลูกน้อยแล้วก็เตะกันค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องนั่งเฝ้าแป๊บหนึ่ง บ่แป๊บแล้วค่ะ <laughs> เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ตั้งแต่เอาออกมา ก็เอาออกมาก็ฝึกตัวน้อย ฝึกลูกน้อย ฝึกใส่ฮอเตอร์แล้วก็จูงเพิ่นค่ะพี่น้อง เอาฝั่งนี้ใส่ค่ะ ถ้าเอาฝั่งนี้เกาะ ถ้าเพิ่นตื่นเพิ่นแล่นเชือกสิไปนำเพิ่นค่ะ ถ้าใส่ฝั่งนี้ <coughs> ถ้าเพิ่นตกใจแล่น เฮาก็ปล่อยออกไปเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเวียกยามมื้อเช้า ทันได้ทำความสะอาดคอกเดี๋ยวจะเสร็จจากนี้เนาะถ้าเพิ่นโอเคแล้วแมวก็จะไปทำความสะอาดคอกค่ะพี่น้อง ไปกันค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆมาปล่อยม้าออกค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะเมื่อคืนมื้อนี้ ยามเช้าหมอก อากาศอุ่น หมอกจะหลายค่ะ รีนา ฮะอันนี้มึงหนาเมียเอิ้นคารีนา รูบี้ เดี๋ยวถ้าเพิ่นชินก็อยู่ไผอยู่มันล่ะค่ะพี่น้อง นอนละ กิ่งค่ะ ปิ้นลูกเพิ่นค่ะเพิ่นท้อง นอนเกือกปิ้นลูก ขยับลูกนะคะลูกในท้อง หมาเพิ่นฮู้เฮ็ดของเพิ่นค่ะพี่น้อง โอ้ยเสียงเป็ด เดี๋ยวต้องแนมหาเหยี่ยวค่ะ เหยี่ยวมาเฝ้า แนมเห็นเพื่อนบ้านหลังนั้นเพิ่นเป็นเจ้าของเก่าบ้านแมวค่ะ เพิ่นอยู่นี่มาประมาณ25 ปี ก็มาเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ เราไปสร้างบ้านคนเพื่อนบ้านอยู่นี่ฮู้จักกันเบิดค่ะพี่น้องฮู้จักกันทุกคน แถบอากาศดีดีค่ะมื้อนี้ อยากให้พี่น้องชมวิว Mommy put the rope on you.
You asked for it. มา Good job. Stop. You didn't follow me because of candy, didn't you? Huh? Stop.